อันนี้เราก็ทำการติดตั้งตัว oil น้ำมันเครื่องนะลูกใหม่นะเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะอะไหล่แท้เบิกศูนย์มันก็จะมาเป็นลูกแบบนี้เลยสำหรับตัว oil น้ำมันเครื่องนะก็คือติดตั้งแทนของเดิมนะฮะที่ เริ่มเสื่อมแล้วนะสำหรับตัว oil น้ำมันเครื่องนี่ดูจากสภาพ คือ oil มันเริ่มเสื่อมแล้วนะอันนี้เป็นของเดิมติดรถนะที่เราถอดออกมานะฮะเริ่มผุเริ่มอะไรแล้วนะฮะมีความเสี่ยงที่มันจะแตกนะถ้า oil น้ำมันเครื่องแตกมันก็จะเหมือนไอ้ Ford Ranger ตัวสีส้มคันนู้นนะ ถ้าอันนั้นคันนั้นนะคือเรื่อง oil น้ำมันเครื่องมันแตกนะฮะมันก็เลยทำให้ตัว น้ำมันเครื่องมันเข้าไปในระบบน้ำหล่อเย็นได้แล้วก็ทำให้ตัวฝาสูบพังนะฮะฝาสูบพังเลยนะฮะ นี่นะฮะอันตรายค่อนข้างอันตรายนะจะเสียค่าซ่อมในการ service เยอะพอสมควรถ้าในกรณีที่ oil น้ำมันเครื่องมันแตกนะไอ้ลูกนี้ชุดนี้นะเป็นของคัน Ford Ranger สีส้มนู้นนะซึ่งพังเรียบร้อยแล้วนะฝาสูบก็พังด้วยเพราะว่า oil น้ำมันเครื่องแตกแท้ๆนะคันนู้นเลขไมล์270,000นะส่วนคันเนี้ยที่มา service เนี่ย เลขไมล์260,000นะฮะใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับผม service เชิงป้องกันละครับนะ service เชิงป้องกัน เปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกจะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะรถก็ไม่ต้องพังรถก็ไม่ต้องมาจอดนะรถก็ไม่ต้องมาถูกรื้อกันเยอะแยะมากมายนะเน้นให้เปลี่ยนก่อนที่มันจะแตกนะให้ service เชิงป้องกันกันไว้ก่อนนะครับผมจะได้สบายใจแล้วก็สบายกระเป๋ากระตังด้วยนะครับ ผู้ชมครับหลังจากที่เราทำการปิดตัวอ่างน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะที่เราเปิดลงมาเพื่อทำการเปลี่ยนตัว ฝักบัวยาวกับตัวปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเฟืองนะฮะต่อไปเราจะมาทำการเติมน้ำมันเครื่องนะโดย น้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้นะวันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว S Oil นะตัว Eco C3 นะเบอร์ 5W30 นะน้ำมันเครื่องตรงรุ่นตรงเบอร์ของเครื่องยนต์รุ่นนี้เลยนะฮะเป็นน้ำมันเครื่อง ของเกาหลีนะ คุณภาพสูงนะจากเกาหลีเลยนะช่วยในเรื่องของการหล่อลื่นและการปกป้องนะจะมีตัวน้ำมันเครื่องที่ค่อนข้างลื่นและค่อนข้างใสนะฮะ ลื่นแล้วใสนะช่วยในการ ปกป้องเครื่องยนต์ลดการสึกหรอเครื่องยนต์ได้อย่างดีเยี่ยมนะยิ่งใช้คู่กับตัว ปั๊มน้ำเครื่องแบบเฟืองแล้วก็ตัวฝักบัว แบบน้ำเครื่องแบบยาวเนี่ยจะช่วย ลดการสึกหรอนะของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ได้เยอะเลยและอย่างดีเลยนะครับผมนะน้ำมันเครื่องเองค่อนข้างมีความลื่นและใสนะน้ำมันคุณภาพสูงนะจากประเทศเกาหลีนะฮะ เป็นน้ำมันสังเคราะห์ 100% นะฮะเดี๋ยวเราเติมน้ำมันเครื่องนี้เสร็จนะเราก็จะมาทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่าตัวปั๊มน้ำมันเครื่องแบบเฟืองกับตัวฝักบัวดูดน้ำมันเครื่องแบบยาวของเรานะทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างนะครับผม